โอ้สวัสดีวันนี้วันจันทร์ คนเล่นเยอะมากเลยอ่ะ700-800ตอนแรกผมจะไม่อัดแล้วนะเนี่ยเห็นคนมันเยอะอย่างนี้เลยอยากเข้ามาอัดหน่อยหาคนเล่นก่อนผมเข้าเซิร์ฟนี้มามีคนแต่งชุดวินเทอร์เฟลด้วยแหละชุด FiveM อ่ะเพียบเลย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เนี่ยเออนี่ไงนี่ไงเจอละ
ไก่ฟรีไฟนะครับมึงพ่อตายกู
เหี้ยอะไรเด็กกระแบะควยเหี้ยอ้วนแย่แม่
คิดยังไงมึงโดนไก่ด่ามึงอายมึงไปเหี้ยมึงโดนไก่ด่าไอ้สัตว์
อย่าด่าพวกกูอย่าด่าไม่กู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 เลย
เหมือนล่ออ่ะ
อะไรวะ กูว่ามีเทอร์เฟลตัวจริงนั่งอ้วนอยู่หน้าคอมอ่ะ
อุ้ย
ไปหาแม่มึงไงมาปักไอ้สัตว์กูแต่กลับในใจในคุยตัวพัง
อ๋อแล้ว
กูตลกเสียงร้องเพลงมากเลย
ก็ดูดิ
บอกแล้วไงให้ไปฟัง
ฟันหน้าพี่ไถ่ถลายลงดอยมาไม่เอาด้วยพี่นะ
<laughs>
คุยกูจะรั่วอะไรกันเฮฟิลิปปินส์ในควาย
เชีย
ควายบ้านแม่งสิ
เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ควายบ้านแม่มึงจิ
แม่งด่ากันใน map ติงตองจัด
ใครจะไปแต่งตัวติงตองเท่าพี่ล่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะไอ้คุณอะติงตองพอยังด่าเขาเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอโทษครับพี่เรื่องใหญ่
เขาแบนออกเซิร์ฟหรอกเอ้ยเอ้ย
พี่โหดเกิน
เอ้ยเอ้ย อย่ามึงแอคสาวเหรอ
ไอ้แกแล้ว
อ๋อเหรอมาเด้มึงเจอรุ่นพี่กูอะรุ่นพี่กูเนี่ยมา
ลูกพี่อะลูกพี่
อะไรอะไรอะไรแบ็คอะไรแบ็คมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงเล่นแวนการ์ดเยอะไปปะเนี่ยมึงเล่นบัดดี้ไฟเยอะไปเปล่าเนี่ยมึงอย่าติดการ์ดเยอะนะเว้ย
เอ้ยบ่นอะไรวะเฮ้ย นักเลงกันวะฮะ
เหี้ย
โหล
ไม่พวกเราจะนักเลงอ่ะเอ็งมีปัญหาอะไรวะพวก มีปัญหาอะไรวะพวก
เยี่ยแมงดังเหรอแมงดังเหรอใครอีกเหี้ยใครอีกมึงด้วยปะ เงาได้ไหม ไอ้ แต่ละวะ
กูไม่ได้เบียวไอ้เหี้ย
ตายพูดไปตาย ไปตายไป ติ๊งตังเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตัวเล็กอ่ะ
ใช้เวลา เล็กได้อีก อันนี้คือไซส์ปกตินี่ไซส์ปกติคือไซส์นี้ ส่วนอันนี้ไม่ปกติ
ทำไมตัวเล็กอ่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่ามด
เป็นมดซะละ โคตรมันอ่ะ ฮะ อะไรวะเฮ้ยนี่ไอ้ใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ว่ะ
ไม่น่าชมเลยกูรู้ว่าเป็นมึงไหม
แม่ง เล่นเกมอยู่เครื่องเดียว ได้ยินเสียงเกือบ10 กว่าคน
จีบได้ไหมเนี่ยจังเลย จีบได้ไหมจีบได้ไหม
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าวมาว่าผมอ้วนได้ไงครับผม Happy Meal คุณ Happy Weight ครับผม
อะไรเธอเป็นหมูเนยเขาเป็นหมูเด้งไง เด้งเนย
ผมเนยเด้งครับเด้งเนยอะไรครับผม
เฮ้ยโอ้
มึงเห็นปะปกติ Roblox มันมี 2R ใช่ปะ R6 กับ R15
แล้ว R34 อ่ะ
R34 น่าจะแรงอยู่
R35 R35
เข้าทรง56เปิดมา49
มันคุยเรื่องเดียวกันมั้ยเนี่ยมันคุยเรื่องเดียวกัน
อะไรเนี่ย
เหี้ยใครมันไปเข้าเรื่องนั้นวะ
ไอ้เหี้ย
เข้าเรื่องนั้น
สวัสดีครับพี่
โหลโหลโหลน้องรักพี่น้องรักพี่
น้องรัก
โอ้โหพี่ไม่ได้เจอกันนานเลย
ฮัลโหลฟอร์มช่างขึ้นมานะ
เขาเรียกว่าอาชีวะเลโก้ครับน้อง
เอ้า
ขึ้นมาฮัลโหล
โบรแล้วใครจะมาอุ้มผมผมไม่ให้คุณอุ้มผม
ไอ้ล่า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 เหมือนกูอยู่คนละเกมแบบเขาอ่ะมึงดูเนี่ย
ฮะ
โบรพูดว่าอะไรกันอ่ะ
เหมือนกูอยู่คนละเกมแบบเขาอ่ะมึงดูดิ
ใครชื่อว่าโครม322อันนั้นอ่ะโบรคนนั้นคือใครอ่ะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อโบรเองโอเคสวัสดีเพื่อน
ขึ้นมาน้องรัก
อ้าวเราเป็นน้องแกเหรอเราอายุเท่ากันไม่ใช่เหรอ
ไม่มึงเป็นน้องกู
เอาไหนมึงบอกว่าอยู่ม.4 เท่ากัน
เออนั่นแหละเราก็อยู่เท่ากันนั่นแหละ
เดี๋ยวตามถึงดีเทคบอกไว้ก่อน
หยุดไอแดงหยุด
อย่าพูดอย่าพูดอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดในนี้
โก้ครับน้อง
แล้ว
Who the hell are you? None of your business.
ไอ้เหี้ยออกแนวลูกฉลาดเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่กว่าเว้ย
คุณว่าผมทำไมเรายังไม่ได้เรียนคุณเลย
ไม่ออกแนวลูกฉลาดนะเนี่ย
ลูกฉลาดคืออะไรอ่ะ
ไม่มันไม่ได้ลูกฉลาดเว้ยพี่
คือพูดอังกฤษเมื่อกี้ไงพูดอังกฤษเมื่อกี้ไงออกแนวลูกฉลาด
โง่เอ้ยเขาชมว่าฉลาดแม่งไม่ชอบไม่เป็นคนโง่
เออเหี้ยกูด่าว่าโง่
เปิดเหรออยากโดนเปิดเหรอ
โอ้โหพูดอะไรกันวะ
เอายังไม่ได้ทำอะไรก็โดนด่าได้
ไม่
คืออยากเป็นคนปกติอะไม่อยากโดนชมว่าฉลาด
เอ้ยอาชีวะโอ้ยเหี้ยโมเดล56อ่ะ
คนปกติได้ปะ
ไม่กูเล่น
อยากโดนเปิดเหรอน้องอยากโดนเปิดเหรออยากโดนเปิดเหรอ
โหมันแต่งไปกี่บาทไว้ตัวเนี้ย โอ้โห กี่บาทวะคุณดู ดูมันแต่งดิ เจอฉลามด้วยโอ้
มึงอีพีมันไปดู อุ้ยอุ้ยมึงน่ารักมาก
สุดจริงนะพัชจิตเป็นคำอะไรของเขาเนี่ย
ยังมีคนบอกพี่ต้องบทสวดเหรอคะเห็นไหมครับพี่ ผมก็ฟังพี่ตั้งนานเนี่ย
เอาไปทำประโยชน์ดีกว่า
ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่สองตัวนี้ตอนแรกมาด่ากูเลยเว้ยไอ้เหี้ยตอนนี้มึงเงียบแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่ก็ดี
ไม่กูฟังไอ้นี่ก่อนเนี่ยกูฟังไอ้นี่กันเนี่ย
อย่าไปด่าคนอื่นกะหรี่ดีหนู
เหรอ
ความอุ่นแบบนั้นถ้าจะด่า
ไม่ได้ใจความสักทีอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่คุณ
เพื่อนอะไรวะ
ขอแบบ
หาพี่ดีกว่ามึงดูพระเอก
เขาเป็นทั้งอนิเมะเป็นทั้งพระเอกนะคนนี้สุดจริงว่ะ
หนูไม่ต้องไปเลื้อนใส่
พี่ดูทางไหนมาพี่ดูอันนี้มาหรือเปล่าไอดีเอ็กดีพี่
ถ้าอยากด่าด่าพี่ดีกว่านะ พี่
ไม่ด่า
ปกตินี่พี่ดูอนิเมะช่องไหนอะพี่
เพื่อนมาปิดก็ได้นะ พี่
ปกติพี่ดูอนิเมะช่องไหนอะพี่
พี่ทำไมคนแก่เขาชอบไม่ฆ่าตัวเองเนี่ยวะ
ไอ้นี่เหมือนผมเคยเตะมันออกแล้ว
มันจะตายเห็นไหม
ไม่ได้บอกว่าให้ฆ่าตัวเองนะ
พอดี
เข้าใจอะไรผิด
พอดี
หนูเข้าใจ
พี่เราเข้าใจถูกแล้วล่ะ
ขอโทษนะ
ถ้าไม่ให้ฆ่าตัวเองก็ไม่ต้องเรียกเพื่อนมาหรอก
ลูกพาเล่นเกมเหรอคะ
บอกว่าให้พวกหนู
เนี่ยเขาถามเนี่ยลูกเขาถามเนี่ยลูกพาเล่นเกมเหรอ
เนี่ยไอ้หัวเนี่ยมันด่าเนี่ยมันลูกพี่พาเล่นเกมเหรอเกมเนี่ย
เนี่ยเขาถามเนี่ยลูกพาเล่นเกมเหรอ
โอ้
มีลูกยังไง
ลูกพาเล่นเกมเหรอ
โอ้
ไม่มีลูก
ถ้ากูเป็นเมียนี่กูน่าจะปวดหัวนะมีผัวแบบว่า มีผัวเป็นอนิเมะแบบนี้
อู้ โอ้ย เกิน
เมียแม่ก็คอสเพลย์ไปนั่นน่ะอะไรวะไอ้การ์ตูนเรื่องอะไรมินนี่น่ะไอ้เวลาเย็ดก็ร้อง
อันนี้
มา
อันนี้เมียมึงปะเนี่ยกูเห็นมึงปกป้องจังเลยเนี่ยอันนี้เมียมึงปะเนี่ย
มีธุรกิจ
เหมือนกูฟังแบบว่าเขาสวดมนต์หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแบบเหมือนท่องไว้กูฟังอะไรเงี้ย
ตอนที่พี่ยังเด็ก
มึงพูดแบบว่ามึงพูด
ผมจำได้ว่าไอ้นี่มันเคยโดนผมเตะไปรอบหนึ่งนะเว้ยคนดูไอ้เนี่ยไอซีที่ Roblox อะ
เด็กเมื่อไหร่จะโตสักทีเว้ยพอเป็นผู้ใหญ่ก็ในก็คือถึงครู
พี่เอาเวลาเล่นเกม
พี่ก็แบบว่าพี่ได้แบบว่าเหมือนหนูนะพี่ก็เอาเวลาเล่นเกมไปหาเงิน
พูดอะไรวะผมอยาก
เลยแบบว่าย้อนไปอ่ะ
เงินมันพอแล้วอ่ะ
กูอัดคลิปลง TikTok เหมือน
มันก็พอ
อ่ะ
จะทำอะไร
พี่ชายพูดใหม่ผมเสียงดังเกินอ่ะ
ไม่ได้ก็ได้นะ
แต่ว่า
คน
ที่มีอายุมากมาเล่นเกม
การที่
มันไม่ได้แปลว่าเขาว่างจะไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยฟังเขาก่อนดีพูดแทรกมายื่นเลย
โอเค
เอาเวลาเล่นเกมบ้างดีกว่า
ฟังเขาก่อนดี
แล้วพอเข้ามาปุ๊บกะจะทำให้ห้องมันสนุกขึ้นหน่อย กะจะทำแบบเอ้ยมีความสามารถในการพากย์เสียงก็เอามาเล่นกับเด็กๆเล่นกับน้องๆหน่อยแต่พอเข้ามาปุ๊บ ไม่รู้แหละเจอใครด่ากัน
เอ้ย
เลยรู้สึกว่ามันแย่มากเลยนะ
ก็เลยเสียก
มีใครขอร้องให้พี่มาช่วยด่าเนี่ยไม่มีนะ
โอ้ย
จริงๆแล้วมันเริ่มด่ากูไอ้เนี่ยกูคนเดียว
โอ้ย
ไอ้เคย พอเพื่อนกูมาปุ๊บแม่งกูเห็นเงียบมีพูดอยู่คนเดียวเนี่ยอีกะหรี่นี่ก็ไม่กล้าพูดไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่กล้าพูดไอ้คน
แต่ว่าไม่รู้หมาตัวไหนเหมือนกันที่มาพูดว่าอะไรไอเบียวอนิเมะอะไรเงี้ย
อุ้ย
เอ้าก็พี่มาด่าก่อนถูกไหม
เฮ้ย
ผิดตรงไหน
แล้วคุณบอกว่าผมจะด่าใครก็ได้ใช่ไหมถ้างั้นผมก็ทำได้ดิ ผมจะเตะใครก็ได้ดิงั้นน่ะแบบเนี้ย
เพราะว่าผมพูดว่าอย่าด่ากัน
แล้วผมก็เตะใครก็ได้ดิงั้นน่ะเออเนี่ย
ไม่รู้มีหมาตัวไหนพูดออกมาเหมือนกัน
เตะครับหยุดเตะครับเตะแล้วครับหยุดเตะครับหยุดเตะ
疲れたこの恋愛は特別な宝物だったと未来はネガティブだ今 dance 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 僕たちは今だ。